สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดตมาถ่ายสวน สวนแม่ใหญ่ขวัญครับ สวนแม่ใหญ่ขวัญบ้านเกษตรสมบูรณ์ ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืนครับ จังหวัดอุบลเฮาครับ มาอัปเดตสวนครับ ทุเรียน 3 ปีกว่าครับ ปีนี้สิทดลองเอาลูกปีแรกครับพี่น้อง นี่ละ ปีนี้สิทดลองเอาลูกปีแรก ปีที่แล้วนี่เป็นน้ำหัวสปริงเกอร์น้ำหัวเดียวครับ ปีนี้มาเพิ่มเป็นสองหัวครับ จังสิเอาหน่วยได้ครับ ที่จริงแล้วทุเรียนตัวนี้อายุมันก็ 3 ปีกว่าครับ เพียงแต่ว่าการดูแล 2 ปีที่ผ่านมานั่นบ่ได้เต็มที่นะครับพี่น้อง ดูแลแหน่บ่ดูแลแหน่ เพิ่นกำลังมาดูแลปีที่ผ่านมานี่ครับ กำลังมาดูแล ปีก่อนๆนี่ก็ฉีดยาก็บ่ได้ตามรอบครับ ปีนี้เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ได้มาดูแลเพิ่นครับ ซอยบอกวิธีการใส่ยา ฉีดให้ต่อเนื่อง ฉีดช่วงใดครับ นี่ครับกำลังเฮ็ดใบที่สองนี่แหละครับ นี่ครับ นี่กำลังเฮ็ดใบที่สองครับ ฉีดยาต่อเนื่อง ฉีดช่วงใดนะครับ พี่น้อง ปีนี้ก็สิได้ผล อาจสิทดลองเอาอยู่ประมาณ 30 ต้น คือต้นนี้ใหญ่ซั่นนะครับ พี่น้อง นี่ ต้นใหญ่เพิ่นว่าสิเอา 30 ต้น ม้วนนี่น้อยๆนี่ก็บ่เอานะครับ พี่น้อง ก็คือระบบน้ำมันบ่พร้อมนะครับ ก็คือเฮ็ดกะส่วนมาก ทุเรียนมือใหม่เฮาก็สิเป็นสปริงเกอร์ก็สิเป็นหัวเดียวนะครับ ปลูกปีแรก 2 ปีจังซี้นะครับ 3 ปีก็ยังหัวเดียวอยู่นะครับ ทุเรียนมันบ่ใหญ่นะครับ มันวงแคบครับ ที่จริงตัวนี้ ทุเรียนตัวนี้ 2 ปีกว่า เกือบ 3 ปีกว่าแล้วครับ บานต่อไปมันก็สิได้ขยายน้ำเป็นสี่หัวครับ อยู่นี่ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่ดีครับ เพิ่นก็ปลูกเป็นผสมผสาน มีกล้วยไข่ มีหยังนี่แหละครับ ทุเรียนมันสิโตเร็วครับ ปลูกกล้วยปลูกหยังใส่ครับ ถ้าเฮาสิปลูกโล่งๆเลยกะ พื้นที่ว่างเปล่าเฮาครับ มันก็เสียดายไปซื่อๆ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้วยข้าววานิชครับ เบิ่งดิครับ สายพันธุ์เดียวกัน เอามาจากสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ที่ละครับ โอ้ ไงบ่ครับ กอนี่มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเขี้ยครับ หน่อสักหลากอยู่ครับ นี่ละใหญ่บ่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ปีนี้ก็นี่ใบสองครับ นี่ บางหันนี่ดูแลเพลี้ยบ่ได้ปานใดครับ บางฝนตกเร่งๆครับ ใบสองนี่ยอดไหล พยายามดูแลยอดไหลให้ได้ครับ นี่ครับตัวนี้เพิ่นกระท่า ตัดแต่งกระท่า ปีนี้เพิ่นแต่งงานได้โอเคเลยครับนี่งามแบบนี้นะครับแต่งห่างครับ ปีที่แล้วเพิ่นได้ผลผลิตอยู่ต้นหนึ่งนะครับพี่ทดลองเอา เพิ่นทดลองเอาต้นนั้นได้10หน่วยครับ คึกเลยแล้วปีนี้ ก็มาดูแลดี ขึ้นกว่าเก่าครับฉีดยาตามรอบตามที่ แนะนำนะครับพี่น้อง ทุเรียนนี่ถ้าฉีดยาตามรอบได้ใบมันก็สีงามครับ ถ้าฉีดบ่ได้นี่กับใบก็สีห่างครับ จักเสียล่าเนี่ย จักล่าสนิมล่าน้ำค้างเนี่ยครับพี่น้อง มันต้อง ตาม ระเบียบเลยครับพี่น้องสุว่ายอดมากจังสิป้องกันเลยครับ ลาพวกเพียจักจันเพียไฟไล่แดงนี่นะครับนี่เห็นบ่ครับนี่ยอดกำลังมา มันก็สิมีเพียจักจันนี่เห็นบ่ใบตัวนี้คือผาดไปเลยครับพี่น้องนี่ จักจันเขา ต่อไปกับฉีดนี่นะครับ เพียไฟ กระจันครับยอดไหลครับฉีดให้อยู่ ถ้าเอาอยู่กับยอดด้วนเป็นการทูบแล้วครับพี่น้อง ทุเรียน ปัญหาหลักของทุเรียนนี่ถ้าเอาเพียจักจันบ่อยู่กับใบห่างการทูบ เสียล่าครับ ที่จริงช่วงนี้ ฉีดทุเรียนบ่ครับ สามารถฉีด เอาเสียล่า ฉีดทุกครั้งเลยครับพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกบ่อยแห้ง ลาสนิมลาน้ำค้างลาแอตแทกโนนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมีน้ำค้างมีน้ำหมอกมา มันต้องฉีดครับ บ่ฉีดบ่ได้ แล้วใบสีโลนครับ บ่ฉีดมานี่ ใบที่สองนี่เขาสิเอาหน่วย เขาสิผาดใบที่สองบ่ได้ครับถ้าผาดใบที่สองนี่ครับ มันก็สิยืนเวลาไปอีกครับ ถ้าเอาใบที่สองได้นี่เอาดอกเขาก็ยังสามารถ ทำดอกพร้อมใบอีกชุดที่สามมาได้ครับ ครับปีนี้นะครับปี15เพิ่นทดลองเอาครับ ดูแลจากสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับอยู่บ่ไกลสวนนะครับก็ แนะนำดูเที่ยเพิ่นอยู่ครับถ้าไกลกับ เบิ่งในคลิปเอาเด้อพี่น้องปีนี้สิเฮ็ด ลงคลิป อยู่ตั้งแต่ ถอยน้ำเอาดอกสะสมอาหารนี่แหละครับพี่น้อง ปัญหาหลักที่จริงแล้วทุเรียน ปัญหาหลักกับรักษาเพียจักจันให้ได้ครับพี่น้องใบก็สิได้งาม ถ้ารักษาเพียจักจันบ่ได้นี่ ผลวิกฤตยากครับเอาหน่วยก็ยากใบเฮาบ่พร้อม นี่คือใบสุดแรกนี่มันกับใบก็เขียวเข้มนะครับ สุดสองกำลังออกนี่ สีตามรอบหมู่บ้านมันสีไปเลยได้ครับพี่น้องนี่ ตามรอบ ปีนี้สิทดลองเอาอยู่30ต้นครับแปลงนี่ ที่จริงทุเรียนเพิ่นมี100กว่าต้นหมดแล้วครับแต่ว่านี่แหละ กับปลูกเนี่ยมันตายเนี่ยกับมาสามเนี่ยนี่แหละครับคือดูแลบ่ได้สม่ำเสมอ ต้นมะสามมันก็บ่ใหญ่ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ ต้นตายก็มีจังซี่นะครับ ปานปีนี้ครับ ว่าฉีดบ่อยแน่ ดูแลแน่ครับพี่น้อง ตัวใดมันสมบูรณ์มันก็งามนะครับ ตัวใดเฮาดูแลใบบ่ได้มันก็ขึ้นช้ากว่าหมู่นะครับพี่น้อง ก็มีอยู่ประมาณไล่เบิ่งแล้วก็ 30 ตัวต้น ที่ทดลองเอาลูก เอาต้นละห้าหกหน่วยกับสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง ทุเรียนปีแรก มาดูแลกันไปครับ มาตอนเอาดอก ใบมันแก่เนี่ยก็เกิดลมหนาวมากอะ ถอยน้ำกักสูกเอาน้ำเอาดอกครับ สะสมอาหารต่อไปครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาเบิ่งสั้นๆครับ มาอัปเดต เดี๋ยวตอนเอาดอกเอาหยังสิมาลงให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดวิธีเอาดอกทุเรียนสาวครับพี่น้อง บ่ได้โสบสารเด้อครับ สูตรนี้ครับ สูตรนี้บ่ได้โสบสารครับพี่น้อง เฮ็ดธรรมดาครับพี่น้อง สูตรโสบสารผมบ่เก่งเลยครับพี่น้อง บอกไปก่อนครับ คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ